สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้โฮมก็มีสิ่งดีๆ ที่อยากจะมาบอกต่อนั่นเองนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอดูมาพลัสนั่นเอง ติ๊ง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 โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่ามีส่วนผสมหลักของเขาเลยนะครับ เป็นเมลอนจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นเวลาเราไปกินกูต้านั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาจะมี SOD อยู่หน้ากล่องนั่นเอง คือตัวนี้เป็นส่วนผสมที่ทำให้เวลาเรากินทั่วไปแตกต่างจากกูต้าทั่วไปนะครับ สามารถซึมซับแล้วก็ฟื้นฟูผิวกระจ่างใสได้ถึง สิบ เท่า แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะครับ ที่สำคัญวิตามินซีในส่วนผสมตัวนี้เนี่ยจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ได้มากถึง สามพันห้าร้อย เท่า โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดมากจากตัวนี้นั่นเลอดูมาพลัสตัวนี้นะครับ ส่วนผสมหลักของเขาจะเป็นเมลอนนั่นเองนะฮะหน้าตาน่ารักมากเลย จากประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจรีบหามาทานกันนะครับ เพราะว่าบอกลาปัญหาผิวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวรอยหลุมสิวตื้นขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้สุดยอดมาก หนึ่งกล่องบรรจุ สามสิบ เม็ดนั่นเอง สิบ สามสิบ แคปซูลนั่นเอง ตัวนี้ก็วิธีทานง่ายมากนะครับ ทานวันละ สอง เม็ดก่อนนอนผิวก็จะขาวออร่าทั้งตัวเลยทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวโฮมขอตัวลาไปก่อนไว้ถ้ามีสิ่งดีๆเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Leduma plus นะครับ สามารถ